คือเลี้ยงกันมาตั้งห้าโต
อืม
ห้างวดแล้วแต่งวดนี้ก็
อ๋อครับกันของแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ห้างวดแล้วลูกงวดนี้งวดที่หก
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นับเบิ่ง แม่นมันนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ
งวด้ เออนิว
ครับสวัสดีครับ
ครับอัน เมื่อคืนเนี่ยแม่ก็ฝันดีนิวโทรมาพอดีฝนมันตกนะมันตกแล้วบัดนี้
ครับ
ก็เลยมานอนเมื่อคืนนี้ก่อนที่แจ้งมาฝันดีอีกเลยเป็นจังบุญอะไรบัวโลก
ครับ โอ้ฝันว่าไงครับแม่
โอ้ยฝันเมื่อคืนเนี่ยเอาเป็นว่าไม่เว้าความฝันที่ตอนที่แม่ฝันว่าได้ซื้อลอตเตอรี่มาไว้ก่อนเนาะอันเมื่อคืนเนี่ยแม่เว้าเนาะ
ครับ
เออแม่ บอกความฝันว่า ไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้แม่น้ำเด็กตกเก้าแม่
ครับ
แม่น้ำเด็กตกเก้าแม่แม่ก็เลยซื้อมาไว้ พอซื้อมาไว้แล้วก็เอามาไปขอบอน
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เลยฝัน อันเลขที่เข้าตัวนี้ให้ฝันเด้อว่าซั่น
ครับ
ก็เลยฝัน แล้วบัดนี้ก็เลยว่า มีคนน่ะเอาปลาข้าวมาขายให้แม่
อ๋อครับ
บัดนี้เอาปลาข้าวมาขายตัดเป็นท่อนเป็นท่อนใส่ถุงมาเอากระว่าปลาตัวนึง
ครับ
ปลาข้าวตัวนึงตัวใหญ่อยู่ดอกซ้ำสองฝ่ามือผู้ใหญ่เติบ บัดนี้ก็เลยถามเขาว่า อันเพิ่นบ่เอาผู้เพิ่นมาขายให้นะเพิ่นว่า ผู้เขาซื้อเขาเอาไปเฮ็ดร้านอาหารบ่เอามันโตน้อย
ครับ
ท่านแม่ก็เลยว่าแม่สอน แม่สิซื้อซอยแม่ขอซื้อซอยมาเฮ็ดก็เลยเขาก็เลยว่าเอาที่ป้าซื้อซอยผมแน่ซื้อซอยฉันแน่ว่าซั่นเลยซื้อแล้วแบบนี้
ครับ
โอ้ยมันโตเท่าใดล่ะแพงบ่ซั่น บ่แพงดอกเอาน้ำเจ้า200ซั่นล่ะปลาข้าวโตน่ะ2 กิโล
อ๋อครับ
อันนี้ก็ไปซื้อน้ำเพิ่น
ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นแล้วก็เอามาให้ลุงอยู่บ้าน เจ้าสิซื้อมาหยังเอามาต้มยำกินวางเท่
ครับ
ขั้นก็ซื้อซาขนาดขั้นก็เอาตังค์จ่ายเขา200ก็เลยเอาปลาให้ลุงไปเก็บที่ตู้เย็นไว้ ป้าก็เลยว่าเฮ้ยฝันตี 4ตี 5นี่ฝันดีแล้วท่านเป็นหยังนะท่าน ข้อยก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วข้อยก็เอาไว้ของบ่นี่แล้วท่านบ่บอกลุงมาซื้อตัวใด ว่าท่าน ก็เลยซื้อมาไว้แล้วนี่ก็เลยว่า หาโจกจังหวัดของนึงนี่เด้เจ้าซื้องวดที่096นั่น
ครับ
เข้าบนอย่างเดียวไปโตด
ครับ โอ้สามตัวเลยใช่ไหมครับแม่
เลย แม่น
อืม
ไปโตดเลย แต่ก่อนแม่ฝันน่ะไม่ได้ละไม่ได้เรื่อยไม่ได้งานก่อสร้างไม่ได้เรื่อย
ครับ
โอ้ยวันนั้นได้ตั้ง6-7 หมื่น
ครับ
ไปงานก่อสร้าง
โอ
เขาถือ้น้ำงานก่อสร้างเขาถือกันโมเก้าคน20 คนพุ่นแล้ว
ถูก7 6 7 หมื่นเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นได้งวดที่ได้งวดนั้นที่เคยได้มาน่ะ
อ๋อ
จะมางวดนี้งานเลี้ยงกันมาเลย
ครับ ครับครับ
งวดที่ถือยุ่งเทพถึงบ่เลี้ยงงวดนี้มาอยู่บ้านนี่เลี้ยงกันแม่
ครับ
เลี้ยงผีป้าแม่
ครับ
เรื่องผีฟ้าแล้วกับผีป้อนผีแม่มันเป็นผีผู้ชาย
อ๋อแม่เลี้ยงผีฟ้าใช่ไหมครับ
แม่ฟ้อนผีฟ้าเด้อลูก
อ๋อครับผม
จังหวัดชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเฮานั่นฟ้อนผีฟ้าเบิดแม่คนจังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับ
แม่ก็เลยว่าโอ้เห็นเบอร์นิ้วคืนแม่ก็เลยโทรลองเบิ่ง
ครับ
ว่าบอกนิ้วไว้เขาเป็นแนวทางวางที่ดอกลูก
ครับ
เล
เผื่อ
ขตัวนี้เลขตัวนี้ที่แม่น้ำมานี่แม่น้ำมางวดเมื่อกี้นี่แม่น้ำน่ะ884แม่น้ำนะ
ครับ
กับ584แม่น้ำน่ะเพราะว่า มันบ่มีบัตรมันบ่เข้าแม่ก็เลยมา น้ำกับปีการจับเนี่ยมันบ่เข้าแล้วแม่มาปั่นโค้งสุดท้าย
ครับ
ผ่านโค้งสุดท้ายแม่มาได้ เลข14แล้วก็แม่มาได้เลขอัน3663ของเอียงตัวเนี่ย
อ๋อ ครับ
นั่นล่ะแม่ก็ได้200ที่พี่น้องน้ำตัดเพิ่นก็ซื้ออยู่แต่เพิ่นก็ว่าบ่บอกเลยเว้ยสิไปซื้อหลายๆจังก็บ่ได้บอกเพิ่นดีล่ะ
ครับ อ๋อครับ โอ้
ก็เลยคือเห็นว่าอยากเป็นแนวทางเห็นนิ้วบอก
ครับ
ญาติเป็นบอกเอฟหนึ่งก็บอกกันเอฟซีอย่างห้าเพิ่นได้กินได้ทาน
ครับ
ห้าเพิ่นได้ซอยอยู่ไปวัดไปว่า
ครับ
แม่ก็ขออยู่ดอกเพราะว่าแม่นั่นขอปีซ่าแม่น่ะว่าแม่อยากเอาดินมาถม ตูบที่เพิ่นอยู่แล้วแม่สิยกตูบขึ้นให้มันสูงจักหน่อย
อ๋อครับครับ
แล้วเพิ่นก็เลยให้มาเนี่ยที่หางวดนี้งวดที่6เนี่ย
ครับอ๋อก็คือว่าแม่ขอผีฟ้าเพื่อนก็เลยให้มา5งวดติดเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นหางวดติดนี่ก็แม่ถือมาน่ะแม่ก็บอกผู้ใดว่าแม่ถือไฟมันสิเข้าดีบ่แม่ก็เลยถือไฟในใจนะ
โอ้ ครับ ครับ
บอกเมื่อกี้นี่บอกพี่น้องมาซื้อน้ำมันมีคนนึงมาซื้อน้ำถืออีกคนนึงน่ะขึ้นมาก็สิโทรบอกมึงซื้ออยู่กรุงเทพก็เลยบ่ได้น้ำแม่คนพี่น้องกันนี่ล่ะ โอ้สมัครกันเลยว่าเอ้าค่ะ บอกกันแบบนี้นิ้วกันนะวางที่ดอกเลยเว้า
ครับ
เดี๋ยวคือลอตเตอรี่ไว้884 884กับ456ไม่ซื้อไว้ไม่เสี่ยงน่ะไม่ได้884มันคู่นึง
อ๋อครับ
แล้วก็ได้ 456นั่นใบนึงไม่ซื้อไว้มันก็เลยมาฝันว่าได้กับข้าวนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้คืนนี้ฝันพอแจ้งตี 4อีกตี 4ตี 4นี่ล่ะ
ครับ
ตีแม่ขึ้นมันตี 5เนี่ย อัน ว่าไปงานศพหมู่ตายเป็นผู้ชาย
ครับ
แล้วไปถวายซองน้ำเพิ่น อันนี้แม่ก็เลยว่าสิทำบุญน้ำฝนสิตกคือสิบ่ได้อยู่ เจ้าสิทำบุญน้ำเจ้าก็ทำตีเอ้ยยายว่าซั่น แม่ก็ใส่ซองขาวไป แปดซองหิว
ครับ
ไปแปดซองใส่ซองขาวน่ะไปแปดซอง
อืมค่ะ
แล้วบัดนี้นั่นแม่นั่นก็เลยว่าใส่ไว้250เป็นเนี้ย
ครับ
ใส่ไว้250เอาไปแปดซอง
ครับ
ตัวบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาแม่ซื้อหยังก็บอกซื้อเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็เลยจดลงแล้วเพิ่นก็ถามเพิ่นแม่บ่ได้อยู่รับน้ำในบ่บ่ได้อยู่ดอกลูกฝนมันตกหลายสิป้าไปหาหลานซั่น
ครับ
ก็ไปก็ทานน้ำเพิ่นสองขาน่ะทานน้ำเพิ่นลงซื้อลงหยัง ก็เลยว่า กลับมาบัดนี้เพิ่นก็เอาเอิ้นเอาของกินให้หลายหลายคันใดของอยู่ของกินน่ะมันได้ก็เลยมีแม่น่ะ มันเข้า
อ๋อ ครับครับ
มันเข้าเลขมันเข้า
ครับ
เด็กนี่ว่าโอ้ยโชคเริ่มคืนนี้บ่ได้เว้ากับนิ้วก็แสดงว่า อัน ผลมาขันกลางให้มาเมื่อคืนนี้มาฝัน มันเป็นสิอยากให้แม่วางสิ
ครับ
ก็เลยได้บอกลูกนี่ล่ะก็เลยว่า
ครับ
แม่ก็เลยว่าเอ๊ะมันสิออกโซฟาที่แม่ฝันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ นี่บ่เพราะว่าซื้อปลากับแม่ก็วางสิ
ครับ
ปลาข้าวเขาสับเป็นท่อนมาให้แล้วหักเลียดแดงเต็มถุงได้ในถุงน่ะ
อ๋อครับ
โอ้แต่ว่าได้แล้วเขามาขายให้อยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย
โอ้ได้ปลาเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
จ้าเพิ่นเอามาขายให้อยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อครับ
สิบ่โศกอยู่หรือลูกแม่ก็เลยว่าเป็นแนวทางให้นิ้วเพื่อพี่น้องคนโศกบอกบุญแม่วางสิดอก
ครับ อ๋อครับ FC จะได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่ก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วลูกแม่ก็ยังอยากเอาตู้ประสานขึ้นจากดินจากกันนั่นคือกันน้ำมันท่วมเวลาน้ำมาหลายน่ะ
ครับเผื่อ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับแม่ก็จะได้มีสินน้ำใจให้กับคุณแม่เนาะ
จ้าแล้วบัดนี้แม่ก็เลยมาโอ้สนุกแม่ถ้าแม่ถือเรื่องร้ายโอ้ยลูกเลยจะได้ฮอดมาเห็นหนองบัวบานพุ่นล่ะ
ครับ อ๋อครับ
ให้ได้เป็นจังบุญแม่สนุก
ครับ
อามือเศร้าสบายอยู่ว่าให้โชคเด้อให้โชคเด้อนั่นอันพ่อคุณดาบเอ้ยสันผีแม่เป็นผีผู้ชายเนาะ
ครับ
ให้โชคเด้อโชคเด้อสนุก
ครับอืม
แต่ปันผีมันเลย แต่ถือไม้หางเลี้ยงกันปันบางคนเอาของมาให้สิล่ะ
ครับ อ๋อถูก5งวดเรียงกันนี่ถูกบนล่างเลยใช่ไหมครับแม่
แม่ไม่มีถูกบนล่างสองงวดเลยสองงวดงวดที่งวดเดือนที่แล้วนั่น
อ๋อ
เดือนที่แล้ววันนึงนี่ บนล่างแล้วก็มางวดนึงนี่ก็บนล่างนะ
ครับโอ้ถือว่าแม่นเนาะแม่เนาะ ครับอันสำหรับงวดนี้แม่ตีเป็นตัวไหนบ้างครับสำหรับแนวทางตัวเลขครับ
จ้า ของแม่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่ก็ซื้อ884
ครับ
แล้วบัดนี้เพิ่นเป็นปลาเพิ่นเอามาให้เพิ่นสับเป็นท่อนมันตายแม่ก็คิดว่าสิซื้อ 480ไปจังซี่ล่ะกับ840ไปจังซี่ล่ะลูก
อ๋อ งั้นแม่
เพราะว่าแม่
เอาตัวไหนบ้างครับแม่ที่ว่าแบ่งแนวทางแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนี่ครับแม่
นี่ล่ะ884นี่ล่ะลูก
ครับ884
จ้า เราก็ แม่ก็อยากเขียนบอกไว้ว่า เพราะว่าแม่ซื้อของหลายๆแต่มันสิโชคเพื่อมันออกอายุแม่นำ
ครับ
เพราะว่าอายุแม่น่ะมัน56ย่าง 57
56 อ๋อครับ
จ้ะ เพราะว่าแม่มากหลายเลขตัว5 5ที่บ่ตรงๆเงินนิ้ว
ครับ
456แม่มักเลขงวดนี้นะ
อ๋องั้นเอา884กับ456เนาะแม่
จ้าจ้าลูกเท่านั้นล่ะเลขน่ะมีแค่นี้
อ๋อครับ
มีแค่นี้
884 แล้วก็456ใช่ไหมครับแม่
แม่ลูกแม่นแม่นแม่นมีแค่นี้
ครับ
เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่เสี่ยงลอตเตอรี่ตัวนี้ไหมแม่เสี่ยงน่ะมันก็ได้เลยได้ฝันได้ปลาข้าวนะ
ครับ ครับครับ
ราคามันเป็นแนวทางให้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ซื้อจังใดกับเพื่อโชคเพื่อหมานก็ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินลูก
ครับสาธุครับแม่ครับ
จ้าสาธุเด้อลูกเด้อผี
ครับ ครับ ครับขอบ
ผีแพ้เขานี่ล่ะ
ครับ
ว่าผีก็ได้ดอกจ้าอยู่ใจเอ็นอยู่ชัยภูมิมาสิก็ได้ดอกลูก
ครับ ครับ
บ่เป็นจังบุญลูก
อืม ครับครับขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผม
จ้าลูกจ้าจ้าจ้าพอได้
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดินทางให้เพิ่นดวงใจเพิ่นไกลเพิ่นซื้อถ้าเพิ่นบ่มาไกลเพิ่นผ่านไปจังซั่นล่ะลูก
ครับ
จ้า เอาเท่านั้นแหละเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ชัยนะคะ เลขมีแค่2หางนะคะ884แล้วก็456ค่ะกลับหัวไว้นำเนาะเป็น459นะคะเป็นตัวรองนะคะท่านผู้ชมทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องน้ำเด้อจ้าวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ